เผ็ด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  เผ็ดบักพริก ตอนมาจากของซอยตอนอันบ่ใหญ่บ่น้อยเพราะซ้ำเผ็ดเผ็ดทั้ง จะเอาน้องแตงกวานะคะ มากินกับแกล้มอ้าวกินกับแกล้มนะคะแตงซอยขี้ไหลซอยงามจะได้กับเข้าปากคือเก่า บัดนี้คนนั่นพระคนยังไม่ได้หลายกินบ่เบิดก็เสียดาย ก็เลยไม่เฮ็ดซ้ำ สวัสดีสวีดัสสวัสดี เอฟ ซี Mary เทหามาแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะวันนี้นะมาเจอกับแม่ครัวหัวป่า ฟังบ่ผิดพี่น้องค่ะแม่ครัวหัวป่าเจ้าค่ะ เฮ้ย คืออยากกินหยัง ตีมือนี่ วันนี้เมรี่จะมาทำอาหาร เอ่อเนื้อกิน แบบแบบว่ารู้สึกกับคืออยากคืออยากแล้วบ่แล้วก็เลยว่าอ้าว คืออยากแล้วเฮ็ดสิเฮ็ดกินแล้วก็ลองก็จะถ่ายคลิปเลยนะคะพี่น้องคะเมรี่ก็เลยว่าจะมาทำ ยำปลากระป๋อง ก้อยปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องอยากกินยำปลากระป๋องกับข้าวข้าวเจ้าข้าวหยังนี่พี่น้องคะไม่ได้กินนานก็เลย บันไปเปิดตู้พ่ออ่าเห็นปลากระป๋องคืออยากมันน้ำลายแตกซัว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 ออกวันนี้ก็เลยนะคะเมลี่ก็จะมาทำยำปลากระป๋องแต่ทำพอดีกินพี่น้องคะบ่ได้ว่าจะไม่เฮ็ดแบบเฮ็ดเป็นคลิปเป็นหยังที่แบบว่าเอ่อ มาถ่ายเป็นคลิปอันแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลายๆอย่างสินะเมลี่จะทำพอกินพอดีกินพี่น้องคะ นะก็เรียวๆไปเลยนะคะก็เลยสิไม่ยังเฮ็ดให้เบิ่งมาดูเลยว่า เมลี่จะใส่อีหยังแหน่เมลี่จะบ่ได้ใส่อีหยังหลายเด้อพี่น้องคะก็จะมีผงนัว มีน้องน้ำปลา แล้วก็ มีพริก มีพริกแล้วก็มีผักนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นมะนาวเจ้าค่ะมะนาวนะคะเมรี่ก็จะเอาน้องแตงกวานะคะมากินกับแกล้มอ้าวกินกับแกล้มนะคะแตงกวานะ มาดูวิธีการทำบ่ฮู้ว่าหม่องอื่น จะเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าเมรี่ก็จะทำตามขั้นตอนที่เมรี่เอ่อทำกินแล้วก็เคยทำกินนะคะพี่น้องคะก็จะบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ใส่อิหยังหลายก็ใส่ตามที่เมรี่เอ่อบอกเมื่อกี้นะคะก็คือเอ่อเครื่องเคียง เอ่อยำนี้หน่อยๆก็คือบ้านเฮาก็คือเอิ้นก้อย เอ่อบางลางเทื่อเมรี่ก็จะใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้องคะแต่วันนี้ไม่ได้เอาข้าวคั่วมาใส่นะคะแต่มันสิคือทรงลาบจั่งซี้นะ อ่ะมา ลมก็แรงๆตอนนี้อยู่บ้านสวนนะคะเงียบเหงา อยู่บ้านสวนเงียบเหงาค่ะลมแห้ง ก็ เอาปลากระป๋องลงก่อนเลยนะคะ ทำตามขั้นตอนวิธีของเมลี่นะคะ ปัจจุบันเอาก็เฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่เอาข่อยก็เฮ็ดจังซี่ข่อยกินจังซี่นะคะ มา ต่อ อัน ลงจักป๋องดี อ่ะ เอาลงป๋องหนึ่งก่อนย่านกินบ่เบิด หนึ่งกระป๋องนะคะ เมลี่ก็จะใส่นะ เอาพริกใส่ก่อน เอาพริกใส่เพื่อดับคาวนะคะ ใส่พริกหลายๆ มันจังสิแบบ อ่า อุ๊ย มันจังแบบเคลื่อนมาอย่างบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตะไคร้ใส่ลงไปด้วยนะคะ พริกเมลี่กะ ซอยตอนบ่ใหญ่แห้ง เอาพริกลงไปเลย เอาพริกลงเลย อยากกินพอดีก็เลย เอ้ย ถ่ายคลิปไปนำดอกก็เลยว่า มีใครชอบกินไหม นานๆได้เมลี่กินที แต่ว่าอยากกินจริงๆถึงกิน กับย่างบ่มีหยังกินจังซี้นะ ปลากระป๋องกับมาม่าโลด ปลากระป๋องกับมาม่าด้วย เอ้ย มาม่าเลยนะคะ เวลาบ่มีหยังกิน หรือหาแนวกินยากๆนี่ ทอดไข่พร้อมจังซี้นะ ปลากระป๋องใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกนะคะ พริก อ่า พริกพอ ตะไคร้ ตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ เอามาบ่ได้ขนมาแบบหลายเด้พี่น้องคะ เอามาซ้ำพ่อใส่น่ะนะ ชึบ ซอย โอ้ย ตะไคร้ลง ตะไคร้ลง มันก็จะมีความหอมของตะไคร้ บางคนเพิ่นก็สิสับมุนๆเด้ แต่ว่าเมลี่จะไม่ค่อยกินตะไคร้ ก็เลยเฮ็ดแบบสิตอนใหญ่ๆในจักหน่อย <coughs> โอ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะ เมลี่ก็เลยสิเฮ็ดตอนใหญ่ๆในจักหน่อย พอให้พอหอม นะ ให้พอหอม เอ่อ ผงนัวสิคะทีนี้ ผงนัวนิดนึง เพราะว่าผงนัวบ่ต้องใส่หลายดอกอันนี้ เพราะว่าผงนัวอยู่ในอัน อยู่ในอัน อัน ในปลากระป๋องกระหลายพอแห้งแล้ว ก็น้ำปลาอีกนิดนึง น้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็จะเป็นมะนาว ก็จะเป็นมะนาวนะคะ เป็นมะนาว เมลี่ไม่ชอบกินเปรี้ยวมาก ก็จะเอาเปรี้ยวแบบพอดี งีมหนึ่ง แล้วก็อีกงีมหนึ่งก็พอ งีมน้อยๆหนึ่ง โอ้ งีมน้อยๆหนึ่ง อืม เอาอันนั้นฉันไปใส่ กระบวงกระเบียงฉันไปใส่อะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ย หาบ่วงจากของพ่อพ่อ หากระบวงบ่พอบางหันนะเอาคือมืดปะเนี่ย คือมืด แสงไปใส่เบิดคือสิมามืด ก็โคเลนิดนึง เมลี่จะบ่ซักให้มันมุนแห้งได้พี่น้องคะจะแบบโคเลให้มันเข้ากันซื่อๆนะครัวเรียให้มันเข้ากันเฉยๆปุ๊บก็เอาผักโรยหน้านิดนึง เอาผักโห้ยจังหน่อยเพราะให้มันมีความหอมความอะไรเด็ดใส่ลงโหลดนี่เด็ดลงโหลดนี่จังได้มันก็เข้าปากคือเก่าซอยซอยขี้ไหลซอยงามจะได้ก็เข้าปากคือเก่าบัดนี้คนนั่นผักคนยังไม่ได้หลายกินบ่เบิดก็เสียดายก็เลยไม่เฮ็ดซ้ำมันพอกินได้ แล้วก็แล้วกินกับมะแตงแตงกวาลูกโตๆสิคะซิมก่อนรสได้ยังขอนาวอีกนิดนึงนิดเดียวแค่นั้นจะเปรี้ยวมากจะเห็นน้ำไม่เห็นน้ำดอกนิดเดียวกันนิดเดียวอีหลีสาวมิลีขยับไปลูกชุบอ่าแล้วก็ข้าวเจ้านะคะข้าวสวยแล้วก็กินกับข้าวสวยกินกับข้าวสวยโอ้ยนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยโอ้ยเหลือมามืดเสียงไปใส่เบิร์ดเสร็จเรียบร้อยค่ะประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้กินผู้เดียวพี่น้องค่ะมาน้นนนกินเทือถ้ากินดูสิเลียนกินหลายกะเลียนต้องใส่พริกหลายๆใส่เอ่อแนวดับข้าวหลายๆใส่บักนาวให้มันมีความเปรี้ยวมาสินะพี่น้องค่ะมามาชิมมากินทำเสร็จแล้วก็กินกินคนเดียวอืมอืมแซ่บมากไผ่มากมันพี่น้องค่ะสูตรไผ่สูตรมัน ผู้ใดอยากไปเฮ็ดกิน หรือว่าผู้ใดมีเมนูใหญ่อยากให้แม่ลี่ เฮ็ดให้เบิ่ง ก็คอมเมนต์มาได้พี่น้องค่ะ อะไรที่เฮ็ดได้ไม่ได้เฮ็ดอันไหนที่เฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยแม่ลี่ก็เป็นคนที่ว่าบ่ได้เป็นคนเฮ็ดแนวกินเป็นหลาย ก็เฮ็ดพอเป็นพื้นฐาน เรื่องกินได้กินบ่ได้อีกอย่างหนึ่ง อืม อืม เลิศ อืมจะบอกพริกหวานเผ็ดแฮง เผ็ดเผ็ด อืม อืมเผ็ด ตาย เผ็ด เผ็ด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  เผ็ดบักพริก ตอนมาจากของซอยตอนนั้นบ่ใหญ่บ่น้อยเพราะซ้ำเผ็ดเผ็ดแฮง บักพริกอันนี้พี่น้องค่ะมันสิบ่เผ็ดแฮง เผ็ดบักคัก แสบปาก อืม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์แฟนเพจ Facebook ของเมลี่ด้วยเบิ่งคลิปแล้วแชร์ให้แน่พี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากเห็นเมลี่เฮ็ด คลิปหยังหรือว่าอยากให้เมลี่ทำเมนูอะไรเกี่ยวกับการกินคอมเมนต์มาเลยนะคลิปนี้เอาไว้ให้มีก่อนพี่น้องแห้งเผ็ดแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กับเมลี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะ ขอไปติดตาม YouTube ให้เมลี่ด้วยไปแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ